สวัสดีนะทุกคน ตอนนี้เราก็อยู่ใน Minecraft ที่เราสามารถจะจับสัตว์ป่ามาเป็นสัตว์เลี้ยงของเราได้ และจะมีสัตว์ป่าตัวไหนให้เราตามไปจับกันบ้าง ถ้างั้นไปลองเล่นกันเลย
ว้าวว้าวว้าววันนี้พวกเราสองคนจะมีสัตว์เลี้ยงใหม่กันอีกแล้วเหรอ
มันเป็นสัตว์ป่านะ แล้วมันก็จะกลายเป็นสัตว์เลี้ยงของเราเร็วๆนี้
สัตว์ป่าก็น่ารักได้
แถมไม่ดุด้วยนะ วันนี้มีกิจกรรมออกไปล่าสัตว์ นี่เลย เราเตรียมของมาแล้ว เพราะว่าสัตว์ป่าแต่ละตัวเนี่ย มันจะอยู่แยกย้ายไบโอมกันออกไปนะคะ ถ้าจะไปตามจับแล้วก็ไม่น่าจะเสร็จง่ายๆหรอก เราก็เลยเตรียมไข่ไว้แล้ว ซึ่งตัวแรกเนี่ยที่เราจะมาลองเล่นกันก่อนก็คือ Axolotl Axolotl เนี่ยเราก็จะเจอเขาได้ตาม Warm Ocean ค่ะ ใน Warm Ocean เนี่ยสามารถไปตามจับน้องได้เลย
โอ้โหเอ็กซ์ลอตหรืออะไรเนี่ย <laughs> มันตัวมันใหญ่จัง
น้องกินปลา tropical fish หลังจากที่เราให้น้องกิน tropical fish จนน้องรักกันแล้วเนี่ย ซึ่งมันก็เป็นวิธีการ tame ของเขา หลังจากนั้นเราก็สามารถที่จะใส่อานค่ะ แล้วก็ขึ้นขี่น้องได้เลย น้องก็จะเป็นของเราแล้ว นี่ไงใส่อานแล้วสวยมาก เป็นแอ็กซ์ลอตที่ตัวใหญ่มากเลยนะ
ไม่ใช่เอ็กซ์ลอตแล้วนี่มันน้องหมาละหากเรา
เขาบอกว่ามันเป็นแอ็กซ์ลอตยักษ์ ดูท่าเดินดิ ท่าเดินเหมือนสัตว์เลื้อยคลานจริงๆเลยนะ เฮ้ยน่ารักอะดูดิ <laughs> รู้สึกจะมีหลายตัวด้วยเนาะ
พาน้องกลับบ้านกันดีกว่า
มีสีชมพูแล้วก็สีฟ้านะ
โอ้โหดูสิพอลงน้ำแล้วเครื่องแรงมากเลย
เขาบอกว่าเจ้าแอ็กซ์ลัสเนี่ยเราสามารถขี่มันว่ายน้ำได้เร็วมากเลยนะคะ เพราะว่ามันเป็นสัตว์ที่ว่ายน้ำเร็วมากๆเลยแหละ ดูดิ
แต่ถ้าอยู่บนบกอ่ะมันจะเดินต้มเตี้ยมมากเลยนะ
แล้วก็กระโดดได้เตี้ยๆนะ กระโดดได้ไม่สูง แต่ว่าถ้าลงน้ำมาแล้วก็วิ่งปล่อยนะ ดูดิ ว่ายน้ำเก่งกว่าปลาอีกอะ
อ๋อโหยกินข้าววันละกี่ถาดเนี่ยตัวใหญ่ไซส์นี้เนี่ย
และนอกจากนั้นน้องก็สามารถจะติดตามเราไปได้ทุกที่ค่ะ ซึ่งเราเนี่ยก็สามารถจะสั่งให้น้องนอนรอได้นะคะ
อ้าวเฮ้ย
กดชิปคลิกขวาน้องก็จะนอนหลับรอเลยค่ะ
นั่นนั้นกลนละแน่โอ้โหดูเสียงสิ
มีเสียงกรนขอกฟีขอกฟีด้วยนะ ตัวต่อไปค่ะ เขาชื่อว่าวานาวาว วานาวาวนี่แบบว่าเอมเราไม่เคยเห็นเลยอะเคยเห็นแต่ในสารคดีนะ ซึ่งเจ้าเนี่ยเราสามารถจะเจอมันได้ใน Frozen Ocean ค่ะ น้องว่ายน้ำเร็วมากๆเลยนะ แล้วน้องก็ชอบกินปลาคอสด้วย วิธีการ tame ก็คือให้ปลาคอสกินค่ะ แล้วก็ใส่อานลงไปเลย
แต่ระวังโดนเขาน้องเสียบพุงนะต้องอยู่ห่างๆน้อนนะ
น้องดุเหรอ น้องไม่ดุนะ
น้อนไม่ดูแต่ว่าอันตรายจุงไปดูดาบน้องดิ
นี่น้องจะมีท่าแบบกระโดดเหนือน้ำด้วยนะ ซึ่งก็มีหลายสีด้วยกันนะ ให้เราเลือกจับนะคะ สีขาวเผือกก็สวยดี
เอ้ยแต่น้อนไม่ตามอ่ะน้อนชอบอยู่ในน้ำ
น้องอยู่ในแค่ในน้ำ ดูดิ เฮ้ย มันเปลี่ยนสีอ่ะ เป็นสีขาว เฮ้ย แต่ว่าเขามันอะยาวมากเหมือนยูนิคอร์นเลยนะ ตอนแรกคิดว่าเป็นปลาโลมาหรือว่ายูนิคอร์นเนี่ย <laughs> เอ้ยแถมว่ายน้ำแล้วด้วยนะ น้องจะเป็นยานพาหนะในน้ำให้เราได้ค่ะ
เออเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนนะถึงเราจะขี่น้อนใต้น้ำได้แต่ว่าเราหายใจไม่ออกอะเนี่ย
ซึ่งเราก็ไม่สามารถจะหายใจใต้น้ำได้นะ แต่ว่าเวลาอยู่ในน้ำเนี่ยน้องจะว่ายน้ำเร็วค่ะ เป็นการเดินทางทางน้ำที่เร็วมากๆเลยนะดูดิ
โอ้โหตุยแน่วันนี้ไม่น่ารอด
เบรกเกือบไม่ทันนะดูดิ โอ้ เครื่องรางเครื่องราง
พุ่งไปเลยแล้วก็ไปเสียบข้างหน้าเลย
ดูดีท่าน้องสวยมากเลยนะน้องมีท่ากระโดดเหมือนปลาโลมาด้วยล่ะ
เสียดายนะเขาไม่ช่วยสู้นะถ้าช่วยสู้ได้คงเท่น่าดูเลย
แล้วก็เสียดายมากเลยที่แบบเราขี่น้องแล้วเราหายใจใต้น้ำไม่ได้อะน้องไม่ได้ให้บัฟเรานะซึ่งสัตว์เลี้ยงบางตัวนะคะเขาก็ไม่ได้ช่วยเราสู้นะส่วนใหญ่ก็จะเน้นเป็นสัตว์เลี้ยงแล้วก็เป็นยานพาหนะให้เราค่ะส่วนตัวต่อไปเนี่ยมันชื่อว่าเพนโกลินค่ะเจ้าเพนโกลินเนี่ยก็จะมีหลายสีนะคะให้เลือกจับน้องเกิดที่โซนทะเลทรายค่ะหรือว่า desert นะคะตัวนี้มันก็จะวิ่งไวนะน้องกินต้น oak sapling เป็นอาหารค่ะ
ว้าวตัวนี้ก็น่ารัก
จะจับน้องเนี่ยต้องมีต้น oak sapling มาล่อนะ
ว่าแต่ว่านั้นหดตัวเป็นลูกบอลได้ไหมเนี่ย
อืมถ้าเป็น mod เนี้ยไม่ได้นะ <laughs> แต่ปกติมันต้องวนได้ด้วยเอ้ยแต่วันเดินโค้งเค้งนี่นะเหมือนไดโนเสาร์เลยดูดิเฮ้ยมันน่ารักมากเลย
เฮ้ยกัดกันไหนเปล่าเงียบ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 น้องไม่สู้อ่ะ
เสียดายไม่ดุ อยากให้น้องดุอ่ะแต่ว่ามันเน้นเป็นสัตว์เลี้ยงไงมันเลยไม่ดุอ่ะเฮ้ยแต่ว่ารู้สึกน้องจะลงน้ำไม่ได้นะเราจะขี่น้องลงน้ำไม่ได้
อาจี นั่นไงถ้าลูกหมาตกน้ำ
ซึ่งเราก็สามารถสั่งให้น้องนอนรอได้ค่ะทุกตัวเนี่ยนอนรอได้หมดเลยนะ
เอะอะก็ง่วงตลอดเลยในพวกนี้เนี่ย
เอ้ยแต่มันตัวเป็นเกล็ดน่ารักดีออกดูดิ
โอ้ยดูพออยู่บนบกอ่ะโอ้โหวิ่งแรงมากเลย
เหมือนตัวนิ่มไหมนะเอ้าหลับตาได้ด้วย
อ้าวเผลอแป๊บเดียวหลับอีกแล้ว
โอ้ดูเสียงกรนดิ <laughs> นั่นเสียงกรนของน้องอะนะถ้าทางน้องจะหลับจริงจังนะเนี่ยโอเคเดี๋ยวให้น้องไปพักก่อนตัวนี้เดี๋ยวเราไปดูตัวใหม่กันดีกว่ารู้สึกว่าจะมีสัตว์เลี้ยงด้วยกันหกแบบหกชนิดนะโอเคตอนนี้หลับแล้วทีนี้เราก็จะไปกันที่โซนของอากาศหนาวเย็นนะคะเป็น cold area เนาะมันก็จะมีเจ้านกบัฟฟินค่ะเจ้านกบัฟฟินเนี่ยมันก็จะแบบมี slow flying นะคะแล้วก็วิ่งเร็วเนาะแล้วก็กระโดดสูงค่ะน้องชอบกินปลาคอสเอาปลาคอสจับน้องได้ค่ะ
ดูตานั้นสิทำไมตาโตจุง
น้องเป็นนกบัฟฟินไงนกบัฟฟินมันก็จะตาโตเหมือนเหยี่ยวแบบนี้นี่แหละดูดูไปเหมือนนกกระจอกเทศนะแต่ว่าคอมันสั้นถ้าคอยาวนี่ก็กลายเป็นนกกระจอกเทศไปเลยนะ <laughs> น้องบินต่ำๆได้เหมือนไก่นั่นแหละแล้วก็มี
เฮ้ยน้องบินได้
slow flying ด้วย
อ้าวเฮ้ยลงมาแล้ว
ลอดแล้วลอดแล้ว
น่าสนุกจุงเบย
<laughs> น้องวิ่งเร็วกว่านี้ได้มากเสียดายน้องไม่ช่วยจิกนะน้องไม่ช่วยสู้น้องจะเน้นแบบว่าเป็นพวกนักปีนเขามากกว่านะโอเคมันก็จะมีอยู่หลายสีนะมีออกสีโทนสีเขียวแล้วก็สีน้ำตาลตอนนี้น้องก็กำลังนั่งหลับอยู่นะคะแต่ว่าเวลาหลับเนี่ยน้องไม่ได้หลับตานะดูดิแต่มีตัวแซดขึ้นที่บนหัวน้องนะคะซึ่งบางตัวมันก็จะหลับตานะแล้วก็ตัวต่อไปค่ะตัวนี้เขาบอกว่าน่ารักมากเลยนะแล้วก็ใกล้สูญพันธุ์แล้วด้วยน้องคือแรดค่ะ
โอ้หอตัวเบลเลอร์เลย
ซึ่งแรดสายพันธุ์นี้ก็จะตัวไม่ใหญ่นะคะน้องกินเมล็ดซีดเป็นอาหาร
ดูนอนนั่นสิถ้าโดนคุยทีเดียวอาจจะตุยเย่สู่ขิดเลยนะ
ถูกต้มแล้วน้องขวิดได้ เดี๋ยวเราจะใส่อานแล้วก็ลองขี่น้องนะ
จริงดิ
ตัวนี้นะคะมันก็จะแบบว่าเป็นตัวช่วยชนนะเป็นกันชนให้เรานะคะ
นั้นเป็นตัวเดียวในทั้งหมดที่ที่สามารถโจมตีได้ด้วยเหรอ
ใช่มันใช้นอนเนี่ยแหละขวิดนี่ไงเดี๋ยวจะขวิดให้ดูนะนี่
โอ้โหกระเด็นเลย
เอานอแทงไง
ขอมั่งดิขอชนมั่งเฮีย
ถ้าไม่มีน้องนี่ก็แบบว่าน้องก็จะแบบไม่มีประสิทธิภาพไปนะ
นี่เลย เอาเฮ้ยแต่ถ้าเราเขาเป็นพวกเดียวกับเรามันจะไม่ชนนะดิ
เพราะว่าอาวุธสำคัญของน้องคือแรด ใช่ มันต้องเป็นพวกแบบ undead เลยพวกเนี้ย
ไม่แน่จะซอมบี้ไม่แน่นี่อย่าหลบดิอย่าอย่าหลบดิอ่าอ่าอ่ามันตามมาจะกัดก้นพี่เคนแล้ว
เล็งดีๆนะ
เฮียไม่เลย
ดับเครื่องชนไปเลย
หงายเงือบ
ชนหลายที่หน่อย เพราะว่า damage มันเบา
เน้นเท่เน้นเท่
อะไรอย่างนั้น ตัวนี้ก็คือแบบไม่ไปตีเขานะ แต่ว่าเราต้องขี่ไปชนเนาะ โอเคจ้า นั่งพักก่อน อุ๊ยหลับแล้ว เฮ้ยดูดิมันหลับตา เฮ้ยเพิ่งเคยเห็นแรดนอนหลับอ่ะ
น่ารักจุงเบย
ปกติก็เห็นในสวนสัตว์ใช่ไหมเห็นไกลๆนั่นแหละ ต่อไปนะคะ ตัวสุดท้ายมันชื่อว่าปูแวมไพร์ค่ะ มันจะเป็นคล้ายๆกับเป็นปูสัตว์เลี้ยงอะนะ ซึ่งมันก็หายากนะ ถ้าคุณที่อยากจะเลี้ยงเนี่ยจะหายากมากๆเลยค่ะ เขาก็จะทำใน mod ที่ออกมาเป็นตัวใหญ่แบบนี้ค่ะ
นี่มันปูยักษ์เนี่ยปู阿拉斯ก้ายังยอมแพ้เลย
น้องกินปลาคอสเป็นอาหารนะ ตัวนี้ว่ายน้ำเร็วค่ะ เกิดใน beach นะคะ หรือว่าเกิดตามชายทะเล นี่ดูดิ เฮ้ย มันมีที่นั่งแบบนี้ด้วยนะ
โอ้โหอ้อมลองคิดดูดิถ้าเราเอาไปทำปูไข่ดองนี่จะอร่อยขนาดไหนเออไม่ใช่แล้ว
เอาไปทำยำปูม้าดีกว่าเอาเฮ้ย
อุ้ยอันนั้นก็แซ่บดีนะ
เฮ้ย มันดำน้ำ แต่เรามันไม่ดำน้ำ
อ้าวเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวขึ้นก่อนขึ้นก่อนน้องปูโอ้
มันไม่ว่ายน้ำแต่ว่ามันดำน้ำ
โอ้แย่แล้ว
มันเดินใต้น้ำ
โอ้แล้วเราจะสู่ขิตไหมล่ะเนี่ย
ไม่ได้แล้วไม่ได้แล้วต้องขึ้นก่อนแล้ว
อุ้ยเกือบไปแล้วจะตอยแล้วเมื่อกี้
โอ้ยนึกว่าน้องแบบว่าจะว่ายน้ำได้เหมือนปลานะ จริงๆแล้วพวกปูมันก็ใช้วิธีแบบดำน้ำอะเนาะ ดำผุดดำว่ายประมาณเนี้ย
แล้วก็เดินอยู่ที่ใต้น้ำป่ะ
น้องก็จะเน้นแบบครึ่งบกครึ่งน้ำอะไรประมาณนี้ดูดิโหเป็นปูที่ตัวใหญ่มากเลยนะ
โอ้โอ้โอ้เด็กดีเด็กดีโอ้น่ารักจุงเบยหน้าตาแอบเบลอันนี้หลับซะนะ
หน้าตาเหมือนตัวจริงเลยนะ ตัวจริงปูแวมไพร์ก็จะหน้าตาประมาณนี้เลยนะคะ เพียงแต่ว่ามันจะออกโทนสีม่วงนะ
เออเขาจะกินเราไหมเนี่ย
<laughs> ลูกตานี่กลมบล็อกเลยนะ <laughs> ก็โอเคค่ะ เดี๋ยววันนี้เราก็รีวิว mod สัตว์ป่าไว้แค่นี้ก่อนนะ ถ้าชอบ mod สัตว์ป่าแล้วจะมาเป็นสัตว์เลี้ยงแบบนี้แล้วก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกระดิ่งให้กันด้วยล่ะ
แล้วอย่าลืมมาคอมเมนต์พูดคุยด้วยกันนะครับ
วันนี้ต้องไปก่อนแล้วนะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย